สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเราเล่นชุดใหญ่มาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาจัดชุดเล็กๆนะครับ ชุดเล็กๆสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ มีผลไม้ไม่เยอะนะครับ ที่ต้องการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ หรือฉีดพวก ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ ก็มีชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กกระทัดรัดแบบหิ้วได้นะครับ ชุดตัวนี้ไม่ใช่767นะครับ จะเป็น768นะครับ แรงม้าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวชุดเรือนปั๊มจะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองแล้วก็แถมสายฉีดนะครับ10 เมตร แล้วก็ปืนขนาดมินินะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่ามันฉีดได้แค่ไหนว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ ผมขอเรียนลูกค้าก่อนนะครับ ว่ามันเป็นชุดเล็กมินินะครับสำหรับทุเรียนไม่เยอะนะครับ มันจะดีกว่าถังพ่นแบตเตอรี่นะครับ แรงกว่าแบตเตอรี่2ปั๊มนะครับ แรงกว่าปั๊มคู่นะครับ แรงกว่าพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ คล้ายๆมันจะแรงกว่า767ที่สะพายหลังนะครับ เพื่อนๆที่มี767ที่สะพายหลังแล้วก็เหนื่อยนะครับ เมื่อยไม่อยากสะพายนะครับ น้ำเป็น 30-40 ลิตรนะครับ ก็สามารถซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อตัวนี้ไปใช้นะครับ เอาไปใช้ในร่องสวนนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็หิ้วกลับบ้านได้อย่างสบายนะครับนี่สายแถมนะครับเรามาลองกันดูนะครับครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันด้วยนะครับ มันก็จะเหมือนกับ767สะพายหลังนะครับ ก็จะมีบล็อกเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกเฟืองนะครับ แต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตนะครับ ไม่เคยแกะมาดูนะหลังนะครับ ที่สะพายอยู่นะครับ มันจะมีช่องเติมน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ ลูกสูบติดนะครับ แล้วก็มันจะกินภาครัฐนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ดูความแรงครับสตาร์ทง่ายนะครับตัวนี้ ดูครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เครื่องมีประกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เล่นแล้วครับเล่นแล้ว น้ำค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้น้ำเข้าเต็มสายก่อนนะครับ มันสะดวกในการพกพานะครับ แล้วก็เก็บกลับนะครับ เหมาะสำหรับทุเรียนเล็ก ๆ นะครับ ไม่เยอะนะครับ ระยะความสูงผมว่าน่าจะประมาณ7 เมตรน่าจะได้อยู่ครับ แต่ก็ดีกว่าใช้ถังพ่นแบตเตอรี่นะครับ การดูแลรักษาก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับตัวทีนะครับ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าดูแค่น้ำมัน2D นะครับ แล้วก็หัวเทียนนะครับ นานจังนะครับ กว่าน้ำจะเข้านะครับ น้ำยังไม่เข้าถึงสายเลย เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับเครื่องเล็กก็ต้องทำใจนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวลองเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ เหมือนมันจะไม่ออกนะเมื่อกี้ นะครับ อ๋อ สายดูดมันไปติดอยู่กับ ผนัง ผนังไอ้นี้ครับสายดูดมันไปเกาะติดอยู่นะ มันต้องใช้ตะกองไอ้ตะแกรงครับดูหัวน่าจะได้แล้วครับ นะครับมาแล้วครับน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูความแรงกันนะครับ เอาเร่งให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเพราะมือหนึ่งถือกล้องอยู่ เร่งให้หมดนะครับก็ ดูนะครับ ได้ไหม ทุเรียน7 เม็ดนะครับได้ไหม มันก็ดีกว่าถังพ่นแบตเตอรี่นะครับมันสูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับใช้ได้อยู่ นะครับ มือเดียวเลย นะครับได้ดูระยะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทุเรียน 6-7 เม็ดนะครับเราก็ใช้ปืนฉีดที่ยาวกว่านี้หน่อยนะครับ นะครับ ถือว่าแรงอยู่นะครับ แรงอยู่นะครับ นะครับ ถือว่าแรงนะครับ น้ำรั่ว ตัวนี้เครื่องมีประกันนะครับแถมสายแถมปืน ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหน ที่ต้องการปั๊มชุดมินิเล็กๆนะครับแต่เป็น767 768นะครับใหญ่กว่า767นะครับรุ่นพิเศษนะครับรุ่นนี้ ผลิตออกมาคือจะใช้ลูกสูบที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ข้อเสียของมันคือลูกค้า ต้องใช้ auto lube นะครับเยอะๆหน่อยนะครับถ้าเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับกันน็อกนะครับเพราะว่า ตัวเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะบอบบางนิดนึงนะครับแต่ถ้าใช้น้ำมัน นะครับเดี๋ยวดู แต่ถ้าใช้น้ำมันตูตีที่ผสมตามอัตราส่วนนะครับมันก็ไม่เป๊ะนะครับต้องให้เยอะกว่าเดิมนะครับจริงๆต้องให้ฟันมันออกขโมงเลยขาวมาเลยนะครับดูงานนะครับดูเสื้อนะครับก็ใช้ได้นะครับถือว่างาน ค่อนข้างออกมาดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่ร้านป.เกษตรรุ่งเรืองครับ 0916439355 นะครับ 0916439355 นะครับสินค้าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ